พวกเราคุ้นเคยกับการดูแลทารกตัวเหลืองตามแนวทางปฏิบัติใหม่กันหรือยังคะ สวัสดีค่ะ เรามาสรุปแนวทางการดูแลทารกตัวเหลืองตามแนวทางของ AAP ปี 2022 ซึ่งมี 5 ขั้นตอน โดยเริ่มจากขั้นตอนที่ 1 คือการ identify ทารกที่มีความเสี่ยงต่อภาวะตัวเหลือง
ขั้นตอนที่ 1 ประกอบด้วยการระบุตัวทารกที่มีความเสี่ยงต่อภาวะเหลืองรุนแรง และระบุตัวทารกที่มีความเสี่ยงต่อภาวะสมองพิการ ทารกที่มีความเสี่ยงต่อภาวะเหลืองรุนแรง จะมีประวัติและตรวจร่างกายดังนี้ มี hemolysis พ่อแม่หรือพี่น้องเคย phototherapy หรือ exchange transfusion มี scalp hematoma หรือรอยฟกช้ำหลายแห่ง ทารก macrosomia จากมารดาที่เป็นเบาหวาน ทารกเกิดก่อนกำหนด ทารกกินนมแม่อย่างเดียว และได้รับนมไม่เพียงพอ ทารกเป็นดาวน์ซินโดรม ทารกที่มีความเสี่ยงต่อภาวะเหลืองรุนแรง มีค่า transcutaneous bilirubin หรือ TCB และ total serum bilirubin หรือ TSB ที่มีค่าสูงดังนี้ ตัวเหลืองภายใน 24 ชั่วโมงแรกหลังคลอด ค่า TCB หรือ TSB สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ค่า TCB หรือ TSB ก่อนกลับบ้าน ใกล้เกณฑ์ phototherapy ได้ phototherapy ก่อนกลับบ้าน ทารกที่มีความเสี่ยงต่อภาวะสมองพิการ คือ อายุครรภ์น้อยกว่า 38 สัปดาห์ มีภาวะ hemolysis จากสาเหตุใดๆก็ได้ sepsis อาการทางคลินิกไม่คงที่ในช่วง 24 ชั่วโมงก่อนหน้า ซีรัมอัลบูมินน้อยกว่า 3 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร โดยจะส่งตรวจหากบิลิรูบินสูงจนถึงเกณฑ์ Escalation of Care Zone ซึ่งจะได้กล่าวต่อไป ขั้นตอนที่ 2 การตรวจคัดกรองภาวะตัวเหลือง ตรวจภาวะตัวเหลืองด้วยตาโดยแพทย์หรือพยาบาล ทุก 12 ชั่วโมงหลังทารกเกิด ถ้าตัวเหลืองภายใน 24 ชั่วโมงแรกให้ตรวจ TCB หรือ TSB การดูด้วยสายตาบอกได้เพียงทารกเหลืองหรือไม่ แต่ไม่สามารถระบุความรุนแรงได้ จึงควรตรวจ TCB หรือ TSB อย่างน้อยหนึ่งครั้งในช่วงอายุ 24-48 ชั่วโมง หรือก่อนกลับบ้าน TCB เป็นเพียงการตรวจคัดกรอง ดังนั้นหาก TCB อยู่ในช่วง 3 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรของเกณฑ์ phototherapy หรือมากกว่าหรือเท่ากับ 15 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ควรทำการตรวจยืนยันด้วย TSB เสมอ
ขั้นตอนที่ 3 เกี่ยวกับการดูแลรักษาค่ะ
ขั้นตอนที่ 3 การ phototherapy หรือ Exchange Transfusion ใช้เกณฑ์ตามกราฟ ซึ่งสูงขึ้นกว่าเดิม จำนวนวันตามแกน x เพิ่มจาก 7 เป็น 14 วัน และแยกกราฟของทารกที่มีและไม่มีความเสี่ยงต่อสมองพิการออกจากกัน เส้นกราฟแต่ละเส้นคืออายุครรภ์ที่แตกต่างกัน Escalation of Care Zone คือโซนของค่า TSB ที่มากกว่าหรือเท่ากับเกณฑ์ Exchange หรือต่ำกว่าเกณฑ์ Exchange ไม่ถึง 2 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร จึงจัดเป็นภาวะฉุกเฉิน การดูแลทารกที่อยู่ในโซนนี้ เริ่มจากให้ Intensive Phototherapy ทันที ตรวจติดตามค่า TSB ทุก 2 ชั่วโมงจนกว่าจะออกจากโซน เจาะเลือดเพื่อหาสาเหตุและเพื่อตัดสินใจดูแลทารก ได้แก่ Total Serum Bilirubin และ Direct Bilirubin CBC Serum Chemistry และ Albumin รวมทั้งหาสาเหตุตัวเหลืองอื่นๆ หากยังไม่เคยตรวจมาก่อน เตรียมการ Exchange Transfusion โดยจองเลือด งดนม พร้อมให้สารน้ำทางหลอดเลือด หากทารกมีค่า TSB มากกว่าหรือเท่ากับเกณฑ์ Exchange ให้ทำ Exchange Transfusion ให้เร็วที่สุด หากค่า TSB อยู่ในเกณฑ์ Escalation of Care Zone แต่ไม่ถึงเกณฑ์ Exchange ให้ประเมิน Bind Score หากมากกว่าหรือเท่ากับ 4 แสดงว่าทารกมี encephalopathy แล้ว ให้ทำ Exchange Transfusion ให้เร็วที่สุด หากน้อยกว่า 4 ให้ตรวจติดตาม TSB ระหว่างให้ Intensive Phototherapy อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป Bind Score หรือ Bilirubin Induced Neurological Dysfunction ประกอบด้วยการประเมิน Mental Status Muscle Tone และ Cry Pattern ขั้นตอนที่ 4 หาสาเหตุของภาวะตัวเหลืองเมื่อค่า TSB หรือ TCB ถึงเกณฑ์ Phototherapy โดยตรวจร่างกาย ซักประวัติและสืบค้นเพิ่มเติม 1. ตรวจ CBC และ Blood Smear 2. Blood Group และ Direct Coombs Test 3. ทำ G6PD Screening เมื่อไม่ทราบสาเหตุของภาวะตัวเหลือง และค่า TSB สูงขึ้นทั้งๆที่ on intensive phototherapy อยู่ หรือค่า TSB กลับสูงขึ้นใหม่หลังจากที่ลดลงแล้ว หรือค่า TSB อยู่ใน escalation of care zone อย่างไรก็ตามประเทศไทยมีอุบัติการณ์ของ G6PD deficiency สูงกว่าในต่างประเทศ โรงพยาบาลศิริราชจึงตรวจ G6PD screening ในทารกเพศชายที่เข้าเกณฑ์ phototherapy ทุกคน และใช้แนวทางปฏิบัติของ AAP กับทารกเพศหญิง ภาวะตัวเหลืองแบ่งเป็น indirect และ direct hyperbilirubinemia เกณฑ์ของการวินิจฉัยภาวะ direct hyperbilirubinemia คือ direct bilirubin มากกว่า 1 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร
Guideline ใหม่นี้มีการแนะนำเกี่ยวกับการตรวจติดตามทารกด้วยนะคะ
ขั้นตอนที่ 5 การติดตามค่าตัวเหลือง ปัจจุบันเลิกใช้ Bhutanese Nomogram แล้ว สำหรับทารกที่ยังไม่เคย on phototherapy มาก่อน ตรวจติดตามค่า TSB หรือ TCB ตามความห่างจากเกณฑ์ phototherapy สำหรับทารกที่ได้ phototherapy ภายใน 12 ชั่วโมงหลังเริ่ม ควรติดตามค่า TSB หรือติดตามค่า TCB ตรงบริเวณผิวหนังที่ได้รับการบังแสง ปรับระยะเวลาในการตรวจติดตามให้เหมาะสมตามความเสี่ยงของภาวะสมองพิการ ความเสี่ยงต่อภาวะเหลืองรุนแรง ค่า TSB หรือ TCB รวมถึงอัตราการเปลี่ยนแปลงของ TSB หรือ TCB ด้วย หยุด phototherapy ได้เมื่อค่า TSB หรือ TCB น้อยกว่าเกณฑ์ มากกว่า 2 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ระยะเวลาในการติดตาม TSB หรือ TCB หลังหยุด phototherapy ดูตามความเสี่ยงของการกลับมาเหลืองใหม่ ซึ่งแตกต่างกันในช่วง birth admission และ readmission แพทย์จึงควรเลือกระยะเวลาในการตรวจติดตามให้เหมาะสมตามความเสี่ยงดังกล่าว โรงพยาบาลศิริราชได้จัดทำสรุปแนวทางการดูแลทารกตัวเหลือง ตามแนวทางของ AAP ปี 2022 พร้อมแบบบันทึกข้อมูลสำหรับใช้ในเวชปฏิบัติประจำวัน สามารถดูได้จาก QR Code ที่แสดงได้เลยนะคะ
ครบ 5 ขั้นตอนแล้วนะคะ อย่าลืมให้ความสำคัญกับการฝึกสอน breastfeeding ให้กับคุณแม่ เพื่อป้องกันภาวะ breastfeeding jaundice ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ